ก็เป็นเมนู SSF RMF Dream Team ที่เราแนะนำทีนี้ที่คุณผู้ชมของเราได้คอมเมนต์เข้ามาว่าอยากฟังเรื่องนี้เราพามาให้แล้วนะครับเรื่องราวของ LTF ที่เราจะมาเคลียร์ใจกันนะครับว่า LTF ที่เคยลงทุนไปเนี่ยสมัยยุค LTF เบิกบานเนี่ย
มัน 10 กว่าปีที่แล้วเลย
เมื่อหลายๆปีที่แล้วที่ LTF ยังลงทุนเพื่อลดหย่อนภาษีได้ LTF เนี่ยเคลียร์ใจกันหน่อยซิว่าที่เคยลงทุนไว้จะทำยังไงดีจะเอายังไงต่อมันดีมาพร้อมกับคำถามที่พบบ่อยๆเลยเกี่ยวกับ LTF นะครับผม โอเค อันนี้เรามาพูดเรื่อง Key Fact ข้อเท็จจริงกันก่อนนะครับเกี่ยวกับ LTF ที่เคยลงทุนกันไว้นะครับผม Key Fact หนึ่งที่หลายๆท่านรู้อาจจะรู้อยู่แล้วแต่อาจจะลืมไปแล้วผมบางทีก็ลืมนะเอ๊ะมันปีไหนยังไงนะก็คือ LTF เนี่ยมันเคยลงทุน5ปีปฏิทินนะแค่5ปีปฏิทินก็ขายได้แล้ว
3 ปีกว่า
และต้นทุนก็จะหัวหมอว่า ฉันลงปลายปีแล้วก็ถือเต็มปี3ปีและอีกต้นปีก็ครบ5ปีปฏิทินแต่จริงฉันลงแค่3ปี2วันอะไรแบบนี้นะครับซึ่ง
มกราขายเลย
LTF ก็มีการเปลี่ยนเงื่อนไขเป็น7ปีปฏิทินในปี 2559 นะครับผมถามว่าทำไมต้องพูดเรื่องนี้ก็นั่นแปลว่า2559เนี่ยนับมาครบ7ปีเนี่ย
ปีนี้
ปี65นี่แหละปีนี้เริ่มเป็นปีแรกที่เริ่มมีการขาย LTF ที่ครบสิทธิ์แล้วครบ7ปีไปทีจากที่ก่อนหน้านี้มันมีช่วงแกะที่กลุ่มที่ครบ5ปีเนี่ยมันครบไปนานแล้ว2ปีนี้ไม่เกิดการขายเกิดขึ้นเพราะว่าเกิดล็อตที่ต้องถือครบ7ปีซึ่งครบ7ปีแล้วเนี่ยมันเริ่มปีนี้ปีแรกและหลังจากนี้ก็จะมีกลุ่มที่ทยอยครบ7ปีทยอยมาขาย
2ปี
LTF ออกนะครับผมซึ่ง คนที่ถือ LTF อยู่ก็อาจจะมีคำถามคาใจว่า ครบสิทธิ์แล้วเนี่ยฉันควรขายทันทีเลยไหมที่ครบเงื่อนไขหรือ ยังไม่ต้องใช้เงินเนี่ยบางคนบอกว่าจะขายตอนไหนน่ะหรอขายตอนที่จะต้องใช้เงินไงเพราะว่าตอนนี้ยังไม่ใช้เงินอ่ะถ้าขายแล้วก็ต้องไป reinvest ใหม่ reinvest ใหม่ก็มีต้นทุนที่เป็นพวก front end fee อะไรต่างๆอีกก็บอกว่าอาจจะถือต่อไว้ไหม LTF ครบสิทธิ์ยังไม่ต้องรีบขายหรือเปล่าส่วนหนึ่งก็จะเพราะว่าตลาดหุ้นช่วงนี้มันย่อตัว ยังเห็นขาดทุนอยู่ก็ยังไม่อยากจะรีบขายที่ทันทีที่มันจะครบสิทธิ์แต่มันก็มีคำถามที่กลัวแหละว่า LTF เนี่ย พอมันไม่มีแรงซื้อเข้ามาใหม่ มันมีแต่คนที่ครบสิทธิ์ที่ มีแต่ถือต่อหรือขายถือต่อหรือขายไม่มีแรงซื้อใหม่
ไม่มี
มีแต่ขายกับถือต่อแบบเนี้ย NAV หรือมูลค่าของ LTF เนี่ยมันจะเตี้ยลงสารวันเตี้ยลงไปเรื่อยๆไหมมันจะน้อยลงไปเรื่อยๆไหมมันจะกลายเป็นเก้าอี้ดนตรีที่คนสุดท้ายเสียหนักสุด
จ่ายหมด
เพราะว่ามีแต่แรงขายออกมาฉันถือคนสุดท้ายฉันขายคนสุดท้ายฉันเจ็บหนักสุดหรือเปล่า คนที่คิดแบบนี้ก็อาจจะรู้สึกว่าอย่างนี้ฉันรีบขายทันทีเลยดีกว่าที่ครบเงื่อนไขไม่ถือระยะยาวฉันกลัวจะเจ็บจะให้รอบวงเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าเป็นอย่างนั้นจริงไหมเดี๋ยวจะมาคุยกันนะแต่เบื้องต้นก่อนเหตุผลที่จะสนับสนุนให้คนที่ขายทันทีที่ครบเงื่อนไข1คือ มีเหตุต้องใช้เงิน
จำเป็นต้องใช้
จำเป็นต้องใช้เงินก็ต้องขายออกมาช่วงยิ่งช่วงสุ่มเสี่ยงภาวะวิกฤตนะ เงินมันเริ่มหดลงเรื่อยๆส่วนใหญ่ panic sell อยากจะขายออกมาก่อนยังต้องเก็บเงินไว้ใช้ยามฉุกเฉินและสถานการณ์เศรษฐกิจสุ่มเสี่ยงอาจจะมีเหตุต้องใช้เงินขายออกมาหรือต้องการนำไปปรับพอร์ต reinvest ใน
ซื้อใหม่
SSF RMF เงินลงทุนผมมีจำกัดไง ผมก็อยากจะลงทุนเรื่องภาษีปีนี้แต่เงินผมก็มีไม่เยอะไอ้ของเก่าที่ครบสิทธิ์ถอยออกมาเอามาลงทุน reinvest ใน
เอามาซื้อใหม่
SSF RMF อันนี้ก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้คนเนี่ยควรจะขาย LTF ทันทีที่ครบสิทธิ์หรือเพื่อปรับพอร์ตขาย LTF ออกมาเพราะอย่างที่บอก LTF เป็นหุ้นไทยทั้งหมด และหุ้นไทยเต็มพอร์ตเนี่ยอาจจะไม่ดีเท่าไหร่อยากจะกระจายพอร์ต Dream Team มาเป็นพลังงานสะอาดเป็นธีมใหม่ๆที่สมัยก่อนนะสมัยก่อนมันไม่มียุคที่เป็น
ไป โกโบบ้าง
LTF RMF ส่วนใหญ่ยุคนั้นมีแต่หุ้นไทย
ส่วนใหญ่จะเป็นหุ้นไทย
กับหุ้นต่างประเทศที่เป็น passive แต่ยุคนี้มันมี Active Fund ใหม่ๆมีธีมใหม่ๆที่น่าสนใจ ถอยออกมา LTF ครบสิทธิ์ถอยออกมามาเข้าธีมพวกนี้ดีกว่าปรับพอร์ต
ไปกระจายหน่อย
นี่เป็นเหตุผลสำหรับคนที่ขายทันทีแต่เหตุผลสำหรับคนที่ยังคงลงทุนไว้ต่อก็มีนะ อันหนึ่งยังไม่มีเหตุใช้เงินยังลงทุนระยะยาว สองมีเงินลงทุนใน SSF RMF ครบสิทธิ์แล้วไม่ได้ต้องเดือดร้อนต้องมาไถ
ก็ไม่จำเป็นต้องขายออกมา
LTF ออกมาซื้อ หรือ3ยังเชื่อมั่นในศักยภาพฝีไม้ลายมือของผู้จัดการกองทุน LTF อันนี้ผมดอกจัน3ดอกเลยเป็นความเชื่อส่วนบุคคลแต่ละคนแล้วก็เป็นจุดที่ต้องมาคุยกันว่ามันจะมีศักยภาพจริงหรือเปล่าแน่นอนความเชื่อที่1กลัวว่า LTF เนี่ยออกตอนท้ายๆเป็นเก้าอี้ดนตรีหรือเปล่าเสียหายรอบวงหรือ2 LTF ไม่มีเงินลงทุนเข้าใหม่ มีแต่ขายออกขายออกผู้จัดการลงทุนไม่มี KPI ที่จะต้องรู้สึกว่าฉันต้องตั้งใจบริหารเพื่อให้คนมาลงทุนเพิ่มแล้วผู้จัดการกองทุนอาจจะ ปล่อยปละละเลยละทิ้งหรือเปล่าสำหรับ LTF เก่าๆอันนี้เราก็จะคุยกันนะครับผม ถัดมาครับ Key Fact ถัดมาครับปี 2562 เนี่ยเป็นปีสุดท้ายที่ LTF ยังลงทุนได้เพื่อลดภาษี
เป็นปีสุดท้าย
เป็นปีสุดท้ายปี 2019 ถ้าจำไม่ผิด
19 2019
2019 ก่อนปีโควิดนะครับเป็นปีสุดท้ายที่ให้ลงทุนเพื่อภาษีได้ถ้าเกิดว่า LTF เนี่ยมีแต่ทยอยขายออกไปเรื่อยๆแปลว่าตั้งแต่ปี 68 เนี่ยจนถึงปี 68เรารู้แล้วปี 62 เป็นปีสุดท้ายครบ 7 ปีพอดี 62 63 64 65 66 67 68 ปี 68 เป็นต้นไป ทุกๆคนที่ถือ LTF อยู่มีลุ้นว่าเขาสามารถขายทิ้งทั้งหมดเมื่อไหร่ก็ได้ ตอนนั้นจะเป็นปีที่ completely มีแต่แรงขายผมไม่มีอะไรที่จะยั้งเขาไว้แล้วใครจะถือ LTF อยู่ใครอยากจะขายเมื่อไหร่ก็ได้ทุกๆคนมีสิทธิ์ที่จะออกหมดอย่างที่บอกครับคำถามพบบ่อย LTF ไม่มีเงินทุนเข้าใหม่ NAV จะลดลงไปเรื่อยๆหรือไม่ผู้จัดการกองทุนสูญเสียความตั้งใจในการบริหารไปแล้วหรือเปล่าหรือ LTF ที่มีในปัจจุบันเนี่ยมันจะทยอยปิดกองไปไหม เพราะว่าไม่มีเงินเข้าใหม่ไงมีแต่ NAV จะมีแต่เล็กลงผู้ชายก็จะปิดกองไปปิดกองตอนที่ NAV เจ๊งนี่ยิ่งเจ็บใจเนอะโดนบังคับขายคือบางคนบอกก็จะทู่ซีถือต่อจนมันกลับมาเป็นบวกแต่ว่ามันบังคับปิดกองแล้วอะก็เหมือนกับบังคับ
ยังไงก็ต้องขายออกมา
ขายในที่สุดเนี่ยมันจะเป็นท่านั้นไหมเราไปแถลงไขกันทีละข้อนะครับ ข้อแรก ถ้าไม่มีเงินลงทุนเข้ามาใหม่ใน LTF เนี่ยจะทำให้ NAV ลดลงไปเรื่อยๆหรือไม่ อันนี้ทีก็บอกว่าไม่เสมอไป ไม่เสมอไปถามว่าเพราะอะไรเพราะว่าขึ้นอยู่กับสินทรัพย์ที่ LTF นั้นถืออยู่
ก็คือหุ้นไทยนะ
ก็คือหุ้นไทยนั่นแหละแล้วสินทรัพย์ไหนอีกก็หุ้นไทยไงเขาบอก LTF ก็ต้องหุ้นไทยไงอยู่ที่หุ้นไทยครับว่าหุ้นไทยไปในท่าไหน
มันจะโตไหม
คือถ้าหุ้นไทยที่เขาถืออยู่มันมีการเติบโต LTF ก็ยังโตต่อได้นะคือถ้าความเชื่อที่บอกว่ามีแต่แรงขาย LTF Fund Size เล็กลงเรื่อยๆ NAV ต้องเล็กลงเรื่อยๆเนี่ยอันเนี้ยอาจจะมาจากภาพจำที่เรา มองสินทรัพย์ลงทุนที่เป็นหุ้นที่ว่ามีแต่แรงขายไม่มีแรงซื้อหุ้นต้องตกลงไปเรื่อยๆแต่เนี่ยต้องอย่าลืมว่า LTF เนี่ยเป็นกองทุน NAV ของกองทุนจะขึ้นจะลงขึ้นอยู่กับมูลค่าของสินทรัพย์ที่กองทุนไปลงทุนไม่ใช่แรงซื้อแรงขายการขายกองทุนออกทำให้ fund size เล็กลงแต่ไม่ได้แปลว่าหุ้นตัวนั้นจะต้องลงตามฉะนั้นถ้า LTF ถืออยู่ในหุ้นที่มีโอกาสเติบโตดีพื้นฐานแข็งแกร่งต่อให้มีแรงขายออกมาเรื่อยๆ NAV ก็อาจจะไม่ได้ลงนะครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเสริมนิดนึงก็คือกอง LTF พวกนี้มันแยกคลาสเป็นกองปกติ
ครับ
เป็นหุ้นไทยปกตินี่แหละสามารถเข้าออกได้ปกติเลยมันก็เลยมีอาจจะมีเงินใหม่ไหลเข้ามาถ้าหุ้นไทยมันเติบโตได้
ครับผม เงินใหม่เข้ามาในกองคลาสปกติแต่เงินกองนี้บริหารใน strategy เดียวกันกับพอร์ต LTF
ก็พอร์ตเดียวกัน มันก็คือพอร์ตเดียวกัน
ฉะนั้นไม่ได้แปลว่า LTF หมดไปมีแต่คนขายจะทำให้หุ้นลง strategy การบริหารของเขาก็ยังอยู่นะครับฉะนั้นเนี่ยอย่างกราฟข้างล่างเนี่ยเอาอะไรมาโชว์นะครับเราเอากอง KKP Long Term Equity Dividend นะครับกอง Active Fund ที่เป็น LTF เก่ากึกสมควรเลยกองในตำนานนะฮะกับกอง KSET 50 ที่เป็น Passive Set 50 นะครับเราจะสังเกตเห็นว่าในช่วงตั้งแต่ปี 2019 ที่เป็นปีสุดท้ายที่ลงทุน LTF ได้เนี่ยที่บอกว่าหลังจากพ้นปีนั้นมาเนี่ย LTF มีแต่เขาเรียกอะไรนะแรงขาย แต่ตั้งแต่ช่วงปีนั้นมาเนี่ยตลาดมันก็ย่อจริงนะแต่มันย่อเพราะสถานการณ์โควิดในปี 2020 และหลังจาก 2020 เนี่ยมันก็มีภาพของการฟื้นตัวฉะนั้นเนี่ยเราเห็นภาพแล้วว่าต่อให้หลังจากพ้นปี 2019 มาแล้วเนี่ยที่ LTF เนี่ยมีแต่แรงทยอยขายไม่มีการซื้อใหม่เนี่ย หุ้น LTF กองทุน LTF เนี่ย NAV มันก็ยังโตได้ตามสถานการณ์ตลาดของกองทุนหุ้นนะครับผม โอเคครับถัดมาครับ ผู้จัดการกองทุน จะไม่ตั้งใจบริหารแล้วหรือเปล่าไอ้กองทุนเนี้ย อันนี้ต้องตอบเขาว่า เป็นไปได้แต่ไม่สามารถ confirm เพราะแน่นอนเราไม่สามารถมารู้ดำรู้แดงว่าอ๋อผู้จัดการกองทุนคนเนี้ยมันหมดไฟแล้วมันไม่ตั้งใจบริหารแล้วมัน official แล้วผมไม่อยากทำแล้วครับคุณพี่ใครมาพูดแบบนั้นฉะนั้นเนี่ยมันตอบยากแต่อาจจะเป็นไปได้ก็อยู่ที่เราเรียกว่ามันเป็น Fund Manager Risk อย่างหนึ่งที่ว่าเขา อาจจะทักษะหรือเปลี่ยน Fund Manager แล้วหรือ Fund Manager ไม่มีความตั้งใจบริหารแล้วเป็น Fund Manager Risk อย่างหนึ่งนะเราอาจจะตอบแบบชัดเจนไม่ได้แต่อาจจะพอสังเกตได้จาก performance ที่ถ้าเทียบกันในกลุ่ม LTF ด้วยกันระยะยาวๆก็ไม่ดีระยะสั้นๆก็ไม่มา ถ้าเราเห็นกองสไตล์แบบนี้ ยาวก็ไม่ดีสั้นก็ไม่ไหวอาจจะเอามาได้แล้วว่ากองนี้เขาอาจจะไม่ตั้งใจบริหารแล้วหรือถ้าเรากลัวว่าผู้จัดการกองทุนเราจะสูญเสียความตั้งใจบริหารไปเราอาจจะปรับพอร์ตมาเป็นกอง LTF Passive สำหรับตัว LTF ที่เรายังไม่ครบสิทธิ์
ถ้าเป็นกอง passive ไป
ยังขายไม่ได้ก็ลงมากอง Passive ก่อนยังไงเนี่ยกอง Passive เนี่ยไม่ได้ฝากชีวิตไว้กับฝีมือผู้จัดการกองทุนแล้วแต่ฝากให้มันวิ่งไปตามเซ็ต50ก็ได้เหมือนกันนะครับผมแต่อย่างอันนี้เนี่ยเราก็เปรียบเทียบนะครับว่ามันก็มีกองนะที่ต่อให้ผ่านพ้นช่วงที่ซื้อ LTF ได้ไปแล้วแต่มันก็ยัง High Performance อยู่นะครับอย่าง ASP SME ตัวนี้เป็นหุ้นขนาดกลางขนาดเล็กนะเส้นสีน้ำเงินนะช่วงหลัง 2020 ที่มันพุ่งเนี่ยพุ่งโคตรแรงเลยแต่ช่วงนี้ก็จะผันผวนหนักหน่อยด้วยความเป็นหุ้นขนาดเล็ก
หุ้นขนาดกลาง
เราก็ไม่ได้เชียร์นะว่ากองนี้สุดยอดไปเลยนะมันก็มีความเสี่ยงของมันความเป็นหุ้นขนาดกลางขนาดเล็กนะครับหรือกองที่ Active หน่อยเส้นสีเขียว KKP Smart Minimum Volatility ก็เป็นกองตัวอย่างหนึ่งของกอง Active ที่ยังค่อนข้างเก่งเมื่อเทียบกับกองอื่นๆในขณะที่กองเมื่อกี้นี้ที่เราโชว์กันไปนะครับสีเหลืองสีน้ำเงินนะครับกอง Passive กับกอง Active ที่ค่อนข้างไล่เลี่ยกันนะครับผมก็ยังอยู่กลางๆแต่ว่ามันก็มีกองที่เส้นสีแดงเขาเรียกว่าค่อนข้างจะ underperform
อืม
ไปได้ไม่ค่อยดีเหมือนกันฉะนั้นเนี่ยเราถึงบอกว่าผู้จัดการกองทุนอาจจะบริหารไม่เก่งแล้วเป็น Fund Manager Risk ก็มีอยู่มีความเป็นไปได้แต่ถามว่าทั้งหมดมันอาจจะไม่ใช่อย่างที่พี่ป้อมบอกไปเมื่อกี้เหมือนกันว่าบางกอง ก็มี share class ที่เป็น normal share class ที่ผู้จัดการกองทุนก็ยังมีแรงจูงใจให้ยังต้องตั้งใจบริหารอยู่เพราะเป็น
ใช่
share class ปกติแต่ว่ากลยุทธ์การลงทุนก็จะท่าเดียวกันกับกอง LTF เลย
อืม
ก็มีแบบนั้นอยู่เหมือนกัน นะครับผมฉะนั้นเนี่ยถามว่าผู้จัดการกองทุนไม่ตั้งใจแล้วหรือเปล่าอาจจะไม่ทั้งหมดอยู่ที่กองนะครับผมแล้วก็ LTF ที่มีอยู่ในปัจจุบันจะค่อยๆถูกทยอยปิดกองไปใช่หรือไม่เพราะมีแต่แรงเทขายเราก็ต้องบอกเขาว่ามีส่วนจริงแต่ก็ไม่เสมอไปอีกแล้วนะครับเพราะว่าแน่นอนถึงจุดหนึ่งที่กอง fund size มันเล็กลงเรื่อยๆ กองมันต้องปิดกอง มันต้องถูกปิดกองหรือยิ่งผ่านปีที่ครบสิทธิ์หมดแล้วทุกคนขายได้หมดทยอยขายกันหมดแล้ว fund size ได้เรื่อยมันต้องถูกปิดกองมันความเป็นจริงแต่อย่างที่บอกเข้าไปครับว่าทุกๆคนไม่ได้เป็นเอกฉันท์เสียงเดียวกันว่าโอเคครบสิทธิ์ฉันออกก็จะมีคนที่มีมุมมองว่าฉันยังศรัทธาในกองนี้อยู่
ก็ยังถืออยู่
บริหารใช้ได้อยู่ก็ยังถืออยู่จริงๆเนี่ยเคสแบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นกับกอง LTF อย่างเดียวนะมันจะมียุคนึงสมัยก่อนที่เป็นกองทุนอสังหาที่เมื่อก่อนเนี่ยเคยให้ลงทุนได้แต่ยุคนี้ไม่รับเงินลงทุนใหม่แล้วแต่มันก็ยังอยู่ถึงตอนเดี๋ยวนี้เพราะคนรู้สึกว่าฉันชอบกองนี้
ก็ยังโฮกันอยู่
ฉันก็ยังโฮอยู่ไม่มีสิทธิ์ซื้อใหม่งั้นฉันก็ไม่ขายฉันยังถือไว้อย่างนั้นเพราะฉันศรัทธาความฉันชอบการเติบโตของมัน
แถมเหม็นมีลูกค้าถามด้วยเขาอยากซื้อด้วย
อยากซื้อเข้าได้ไหมเห็น performance ดูดีกว่าเข้าไม่ได้ครับเพราะว่าเขาไม่รับซื้อใหม่แล้วไอ้กองอะไรแบบนี้มันมีจริงๆนะที่ไม่มีเงินลงทุนใหม่เข้าแล้วก็จริงแต่ก็ไม่ได้ปิดไปจนหมด
ใช่ Fund Manager ก็ยังบริหารอยู่
ถ้ายังมีได้รับแรงสนับสนุนแรงศรัทธาของผู้ลงทุนยังโฮการลงทุนไว้นั้นอยู่ยังทุนระยะยาวอยู่มันก็ยังเปิดอยู่ต่อไป นะครับผมแต่คำตอบนี้คือไม่เสมอไป